คุณผู้ชมคะซึ่งจริงๆเนี่ยนะคะ
ครับ
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนในวงการบันเทิงออกมาโพสต์ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาช่วยเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนหนุ่มของคุณแตงโมซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวคบกันไม่นานและเพิ่งไปเที่ยวภูเก็ตมาด้วย
ไปช่วยเยอะอืมใช่ เออ ใช่
ร่วมปฏิบัติการในการค้นหาครั้งนี้นะคะแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งทางด้านของคุณเบิร์ตค่ะแฟนหนุ่มของคุณแตงโมก็โพสต์ภาพข้อความที่ระบุว่าเธออยู่ไหนทุกคนเขาเป็นห่วงมากๆนะ
อืม
ก่อนหน้านี้ค่ะอย่างที่บอกว่าทั้งคู่เพิ่งควงกันไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตนะคะหลังจากที่เพิ่งจะเปิดตัวคบกันไม่นานแล้วก็นอกจากแฟนหนุ่มแล้วเนี่ยจริงๆคนในวงการบันเทิงก็ส่งกำลังใจในการค้นหา ในส่วนของคุณแตงโมนิดาขอให้เจอตัวและขอให้ปลอดภัยนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่พจน์อานนท์ผู้กำกับชื่อดังนะคะที่ร่วมงานกับแตงโมในภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่นะคะก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมด้วยแคปชั่นที่บอกว่าพระเจ้าคุ้มครองแตงโมด้วยเถิดนะคะ
อืม
ซึ่งเนี่ยค่ะพี่พจน์อานนท์ก็มีการโพสต์ IG เอาไว้นะคะนอกจากนั้นอีกหนึ่งเบาะแสสำคัญแล้วก็มาจากเพื่อนอย่างคุณ โบไทรอัมคิงดอมค่ะหรือว่าคุณโบสุรัตนาวีสุวิพรโพสต์ภาพเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญก็คือภาพที่คุณแตงโมถ่ายกับคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวที่ท้ายเรือก่อนจะเกิดเหตุโดยคุณโบไทรอัมคิงดอมโพสต์ภาพนี้แล้วก็บอกว่าขออนุญาตโพสต์ภาพล่าสุดของแตงโมแตงโมใส่เสื้อคลุมตัวนี้ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้นหาโบอยู่กับผู้จัดการคือคุณกระติกที่ท่าเรือตลอดคืนและจะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะ
อืม
ส่วน Twitter โอ้โหต้องบอกว่ากระหน่ำตั้งแต่เมื่อคืนเลยทีเดียวที่จะ พูดคุยถึงเรื่องนี้ #แตงโมและ #แตงโมนิดานี่ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าโอ้โหดิฉันดู Twitter เมื่อคืนตอนประมาณตีหนึ่งตีสองก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วอะค่ะ
ครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ย2 ล้านกว่าทวีตแล้วนะคะที่ติด แฮชแท็กคุณแตงโมเนี่ยยังคงขึ้นอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้กำลังใจขอให้คุณแตงโมปลอดภัยแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงแสดงถึงความห่วงใยและคนที่ยังรักและเป็นห่วงจำนวนมากนะคะแต่ก็มีบางส่วนที่แสดงความเห็นบอกว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่การพลัดตกจากน้ำธรรมดาหรือว่าอาจจะไม่มีใครตกน้ำเลยก็ได้รวมถึงการตั้งข้อผิดสังเกตในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะก็แตกต่างความคิดเห็นที่หลากหลายกันไปอะค่ะ ในขณะที่คุณแอนนาพิธีกรจากรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่อง8ของเราเนี่ยคุณแอนนาเธอก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมด้วยนะคะนอกจากจะได้โพสต์ในการค้นหาคุณแตงโมนิดาให้เจอโดยเร็วแล้วนะคะคุณแอนนาก็ยังพูดในรายการเผ็ดมันบันเทิงวันนี้ด้วยนะคะว่าตอนแรกนี่ไม่เชื่อว่าข่าวนี้จะเป็นความจริงเลยนะคะ ก่อนที่ คุณแอนนาเธอจะแชทในกลุ่มเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการที่ดูแลคิวงานของคุณแตงโมแต่กลับมีคำตอบบอกว่าไม่ต้องมาหรอกอยู่บ้านไปมาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องบอกให้นักข่าวรู้ด้วยนะอย่างที่พี่โจบอกเมื่อกี้
อืม ครับ
คุณแอนนาก็บอกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องบอกว่าไม่ให้นักข่าวรู้แล้วก็ยืนยันว่าแตงโมไม่มีทางฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
แอนนาบอกอยู่ว่าแตงโมเนี่ยพูดเสมอว่าฉันใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อทุกคนมาตลอดปีนี้ฉันจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเป็นปีแรก
อืม
มีความสุข ให้กับตัวเองบ้างเพราะว่าที่ผ่านมานะคือคุณแตงโมก็เคยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าคุณพ่อก็เสียนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องศัลยกรรมเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ตอนนั้นโอ้โห
โอ้ใช่ตอนนั้นก็หนักเหมือนกัน
เย็บไปเป็นร้อยเข็มหนักเหมือนกันค่ะทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ก่อนที่จะมีพัฒนาการตัวเองดีขึ้นจนสวยแล้วก็มีงานในวงการบันเทิงเรียกว่าวันนี้เนี่ยมีคนให้ฉายาบอกคุณแตงโมจริงๆเป็นแมวเก้าชีวิตในวงการบันเทิงเลยนะเพราะเธอผ่านอะไรเยอะๆร้ายๆมาเยอะนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
คุณแอนนายืนยันบอกว่าแตงโมไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่ชอบยาเสพติดค่ะและคุณพ่อของแตงโมก็ไม่ชอบแตงโมเป็นคนรักพ่อมากอะไรที่พ่อไม่ชอบก็จะไม่ทำรวมถึงเรื่องว่ายน้ำคุณแอนนาบอกว่าเคยคุยกับแตงโมตอนไปลงเรือสำราญด้วยกันบอกว่าถ้าเราตกลงไปในน้ำเนี่ยเราจะรอดไหมแตงโมยังบอกว่าจะเหลือหรอกูว่ายน้ำเก่งขนาดนี้เลยเหรอแอนนาน้ำมันเชี่ยวขนาดนั้นต่อให้ว่ายน้ำเก่งไม่เก่งก็ตามไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าคุณไม่ได้เป็นนักประดาน้ำก็ยากอยู่นะนี่คือเป็นประโยคที่เคยพูดเล่นกับคุณแอนนาเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ในขณะที่โลกออนไลน์เองก็แชร์คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบหรือว่าคุณณวรชาพินิจโรคากรจากรายการปากท้องต้องรู้ทางช่อง8เมื่อต้นปีค่ะ 4 มกราคม
อืม
2565 ที่เตือนบอกว่าคนเกิด 3 เดือนนี้ให้ระมัดระวังในปีนี้ 2565 คือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมและคนที่เกิดเดือนกันยายนค่ะซึ่งเดือนกันยายนให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางน้ำปรากฏว่าตรงกับวันเกิดของคุณแตงโมนิดาเพราะคุณแตงโมนิดาเกิด
อืม
13 กันยายน
ครับ
อ่ะไปลองฟังหมอปลายที่เคยพูดในรายการปากท้องต้องรู้ค่ะ
คือผู้ที่เกิดเดือนกันยายนค่ะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การเดินทางไกลหรือคนที่จะต้องเดินทางแบบว่าใช้เรือเป็นหลักนะคะ อยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงค่ะ
หมอปลายเคยพูดไว้แล้วหมอปลายก็ยังแนะนำวิธีแก้สำหรับคนเกิดเดือนกันยายนด้วยนะอย่างแรกเลยค่ะให้ไหว้แม่ย่านางรถอย่างที่สองให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือท่านยมเพื่อให้คุ้มครองให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และอย่างที่สามสวดมนต์ยอดพระกันไตรปิฎกและกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อืม ครับ
เยอะๆค่ะ
อืม ก็เป็นไปตามคาดว่าทางตำรวจออกมาพูดหลังจากสอบปากคำเพื่อนคุณแตงโมว่ายังเปิดเผยอะไรไม่ได้
ค่ะ
<laughs> เพราะก็สอบแล้วบางคน นะครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม